อ่ะบูบูอยากยิงมันยังบูบู
เกียยิงไปเลยถ้าจะ trigger
ไม่ กูกำลังดูค่าทาราเต้อยู่
Shit! Weapons out of juice!
เจ๊สัตว์อะ ดูหน้ามันดิหน้าดูมีความใส่ใจพวกกูมากเลย
Is it just me or is it raining blood around here?
โคตรปั่นไอ้เหี้ยท่าคาราเต้เหี้ยปิงค้างแล้วแบบบูมันฝึกวิชาลอยตัวเท่สัตว์
เวลาเนี่ย
โอ้บูมีตังค์ตั้ง1,300อ่ะเออมี1,100เองไอ้บูรวยจังเลย บูไปตังค์มาจากไหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ ยิงไปทั่วไป
อืม
โอ้ย bolt action เกมนี้อย่ายิงดีกว่ายิงกับซอมบี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย bolt action เกมนี้แม่งยิงมันกว่า semi-auto อีก
ใช่ใช่
ต้องภาคนี้เท่านั้นด้วย โอ้โหมึงยังยิงไม่หมดเลยเนี่ย เออบูก็เคยคิดนะเว้ยว่าซอมบี้เกมเนี้ยมัน
โอ้ยมันเข้ามาแล้ว
ลบ
เอายิงไม่โดน อ๋อ เดี๋ยววิ่งไปกัน
เราจะไม่ไปที่อื่นจริงๆเหรอ
เอ้ยย้ายได้ก็ย้าย
ไม่เราจะย้ายใช่ไหมโอเค
เปิดให้ ย้าย
เชื้อซอมบี้ไปถึงญี่ปุ่นได้ไงเนาะ
มีบอม มี nuclear bomb ลง
ภาคนี้มันไม่มีในเรื่องไม่ใช่เหรอวะมันก็แค่แบบสมมติขึ้นมาเลย
อืมใช่
บูคิดว่าไอคนที่โดนหลังคาเนี่ยเขาตายเพราะอะไรวะ เขาฝึกห้อยตัวหรือเปล่า
เขาเครียด เขาเครียดไปเกินไปหรือเปล่าเลยไม่อยากอยู่โลกนี้
ไอ้บูเตรียมเก็บ mini bomb นะเห็นปะเดี๋ยวมันหาย รอบเนี้ยตอนเริ่ม wave
Keep that fire away from my vodka!
ซอมบี้บอกให้กูเดินหน่อย กูตายแล้ว
อ๋อเป็นนิโคลายเบเลนสกี้ดีกว่า
No gun juice! Damn!
เอ้นิโคลายอยากดื่มวอดก้าเพิ่มไหมเรายิงซอมบี้เลยดิ
นี่มันต้องอยู่กับไอ้นั่นไม่ใช่เหรอวะที่เป็นหัวหน้าดูชื่ออะไร
ริกโตเฟนนะ
เออ
ริกโตเฟนมันบ้าไอ้เนี่ยอยู่กันได้ <laughs> อีกคนเดินขี่เบาใช่ไหม
บ้ากัญชา
เลยแทงเดมซี่ขี่ไวๆอ่ะ ถ้าเกี่ยวมันดูเงียบๆนะ
มีใครพังหน้าต่างข้างโหเยอะเลยแหละ
โคตรเหี้ย แตกไปแล้ว
ไม่เข้าหน้าต่างในเหี้ยเดี๋ยวตาย
โอ้ยเข้า
คนเราตามมาเข้าหน้าต่าง
มันตายจริง โอ้ย กระสุนฟรี
Yeah, that's right.
แรกๆซอมบี้ไทเก๊กหลังๆแม่งวิ่งช้าเป็นมาราธอนแมนเลยเฮีย
บันไฟชาร์จไง บันไฟชาร์จมันตาย
โอ้ยหนักกว่าบันไฟเยอะไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ย
เจอห้องแล้ว
เฮ้ยบันไฟชาร์จมา
โอ้ชิต มีกาสอง
ไป พร้อมถ้าพร้อมย้ายก็บอกนะเมื่อกี้
ย้ายเหอะ
อเมริกาสอง
ได้
เพราะว่าอเมริกาสองมันทำอะไรเราไม่ได้เลย
เหี้ย มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูหาปืนก่อน
แหม่
ว่าเพราะ
Oh,
ไม่
มันไม่มีสไน ไง
those don't sound like freak bags.
อย่าเพิ่งไอ้หมานรก
ไม่รู้ว่ะ
แต่อเมริกาเป็นปืนหยอดทุกคนอย่างเหี้ย
อืม แต่มันไม่มีอะไรมายิงสไนผมไง
โหบูได้บูหลัง
ปืนหยอดสันภาพเขาบอกไงล่ะ
ผมน่าจะเล่นเกนออฟอะ
เฮ้ยพี่ มาแล้วไอ้เหี้ย
หลัง
เออเลยดู
คอมมานเดอร์ยังไงเราก็มองไกลกว่าเราถ้าเรายิงคอมมานเดอร์อยู่ดี
อย่าเพิ่ง
ไอ้กลางไม่ค่อยมีอะไรไว้มอง
อัดไฟเลย
เชี่ย
Yeah, that's right.
เดี๋ยวเว้นมันจะเล่นผ่านแล้วนะ แต่วันนี้ผ่านแค่คนเดียวใช่ป่ะ
โคตรโดนเลยไอ้เหี้ย หมามากูตกใจใช่
This is gonna put their guts on the outside.
ลูกซอง แฝด
ดูเลย
ไอหมานรกนี่น่าเกลียดสุดเลย
Look at you.
โอ้โห
FG42 ครับ
Beautiful.
บูไม่โดนดีจังวะ มาส่งรอบสุดท้ายแล้ว
ถ้าหมีมานะหาไม่ออกเลยนะ
โอ้ยบูได้หมีได้บูต่อต้านหมีแล้ว บู อาวุธต่อต้านหมี บูอาวุธต่อต้านหมี กูฮากับหมีแน่รอบนี้ มาดิสัตว์
ผมเล่นแกนออฟนะ
อะไรนะแกนออฟเฟนซีโอเค
ด้านล่างใช่เหรอ
ระวังข้างบนนะเดี๋ยวดูมาตอนไหน
เกนโอเฟนซีมีพันเตอร์คอมมานเดอร์
ถ้าแม่งมาเยอะจริงๆแค่ซันเดอร์บาซูก้าไอ้ทันเดอร์เช็ค
พันเตอร์คอมมานเดอร์
ด้านบนมาสาม ระวังหลังนะบู ซอมบี้หายับเจวิ่งมาแล้ว
ไม่สามอ่ะ
ตายแล้ว สะดุ้งทุกครั้งที่กูเผลอหลุดออกมือเฮ้ยซอมบี้เป็นเดินทะลุหน้าต่าง เย้เนี่ย
ซอมบี้ฉีดยังไงล่ะ
เฮ้ย มันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลสลอนแม่ง
ไม่เอามีดกำลังจะมี
Bag burning.
ห้าวจัด
มีด
เดียวตายเว้ยเปิดแล้ว
เลสลอนห้าว จัด
Dare you touch me?
เฮ้ยฟันไม่โดนไอ้ฟันไม่โดน
ไอเซาเอ็ด
ตายหาละ
เอสเอ็นแบบ
ฟันไม่โดน
ก็น่าจะมี105ป่ะถ้ามี SLNT เนี่ย
ใช่
ปืนใน
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะฟันไม่โดนอ่ะ
105
ตียิงนะปืนมันนัดเดียวอยู่แล้วนั่นกว่า
ก็ตอนนี้นัด
ดีนะดิ
You got lucky that time.
เดียวหมดแล้ว
ชอบไปสกีเนี่ย
เฮ้ย
Die, freak me!
สักที
Die, die!
กูรีโหลดกระสุนมาแล้ว อย่าต้องให้ใช้อาวุธต่อต้านหมี
เดี๋ยวผม save manpower ออกตอนไหนละ
อย่าให้ต้องใช้อาวุธต่อต้านหมี จะซัดหมีให้ปิวเลย พร้อมเสมอเลยหมีตอนไหนก็มาเถอะ ถ้าอยู่สี่คนนี่ฮาลั่นกว่าเดิมอีกนะไอ้สัตว์ ต่อต้านหมีแล้วสี่คนนะ
ไม่ อะไร
หมีก็มัดแน่นะ ยิงเฮียกูตั้งนะ
มีเจอูล่าใส่เลย
ถ้าเปิดกล่องมาสมันท่าหัวเราะใส่
เฮ้ยอเมริกานี่สีนี้มันมาเสือกเลย
ปัด
มีการแลนตรงนี้ด้วย
ไม่ต้องใช้แล้วเปิดกล่องดีสุดละจริง
โรนัลโดมา ด้วยความที่เกมมันเก่าภาค reload ได้เลยไม่ขัดใจเหมือนภาคใหม่ๆ
อืม
ค่อนข้าง
ก็ความเป็น tactical เป็นหลัก ถ้าก่อนไม่ยัดอะไรก็ยัดไปเลย
ดู Modern Warfare ดิอะไรวะ เล็งแล้วแบบยัง reload ได้
โอ้ย เดชลอ
เอาอย่างนี้ถ้าอยากได้ลูกซองกูอยากได้M1891ของอเมริกา ลูกซองช้าง
เฮีย
<laughs> ชักปั๊มในตำนาน
Can a Soviet get some ammo? Time to kill!
คุณไปเอือ
Die, die, die!
มันเยอะจังวะ บ๊อบหนา
ได้หยุด capitalism job What มึงมามันจะไม่รู้ว่าญี่ปุ่นไม่ใช่พวกแรงทุนนะเว้ย
แม่งถอยเลยยังไม่ทันโดนพินเลยอะไรวะ
เรียบแล้ว
เออแต่เก็ตมีเทนกันอยู่ตรงนี้นะ
ต้น
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย
ลูกซองเหรอ
คืออะไร
ลูกซองเทนกันไงอยู่11897 อ่ะ
ชื่อมันชื่อ
อ๋อที่กูขอเมื่อกี้นะ
เออ
หลัง
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนกระสุนใกล้หมด เท่าไหร่วะ
เซ็ตยิม
โอ้ 1,500
No ammo? I'm going for a drink.
กูจะถึง10 โมง
Nothing stands in the way of the Red Army.
จะแบ่งบ้านพยาบาลกันเหรอ
อันตรายว่ะเมาเยอะ
ความคิดที่ดีใช่ไหม
ทั้งแม่งก็ เมา
To all who oppose the mighty motherland.
เมาวุ้น เออล่วง
มีทางวะ
นี่ก่อนนี่ก่อน เอือ
ไม่คาดคิดว่าจะวิ่งมาพร้อมกันแล้วศัตรูจะล้อมหน้าล้อมหลังพอดี
โคตรเยอะเลย
ไม่คนเรามีโอกาสหลายรอบ <laughs> เขาบอกว่าความไม่ย่อท้อนี่แหละคือฮีโร่ของเราเว้ยบูเชื่อกูดิ